ล่าสุดนายฮุนเซนเนี่ยนะครับ คิดที่จะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายกำลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกองกำลังของพลเอกเตียบันนายพล5ดาวซึ่งเป็นสหายเก่าของนายฮุนเซนมีข่าวหลุดออกมาว่านายฮุนเซนเตรียมที่จะปรับโฉมกองทัพครั้งใหญ่ คราวนี้เนี่ยนะครับจะมีการปรับโฉมในกองทัพเรือเน้นเรื่องของกองทัพเรือเป็นหลัก นั่นหมายถึงว่าอะไรครับหมายถึงว่าจะมีการปรับปรุงนะครับโครงสร้างภายในกองทัพเรือที่เป็นของหลานชายเนี่ยพลเอกเตียบันที่เขาเป็นผู้ดูแลอยู่ นะครับเป็นผู้บัญชาการทหารเรืออยู่ตรงนี้หลังจากที่นายฮุนเซนได้ส่งพรรคพวกตัวเองเนี่ยเข้าไปเป็นรองผู้บัญชาการทหารเรือเพิ่มเติม คือไม่ได้ปลดคนเดิมออกนะครับแต่ไปเพิ่มเอานะฮะไปเพิ่มใส่เข้าไปนะครับหน่วยกองเรือยามฝั่งต่างๆก็ใส่ตนของพวกตัวเองเข้าไป ถึงแม้ว่าจะใส่เข้าไปแล้วไม่ได้เป็นตำแหน่งหลักหรือตำแหน่งที่สั่งการได้แต่ก็ทำให้นายอะไรครับนายเตียบันเนี่ยเกิดความ หวาดผวาเกิดความกลัวนะครับว่าวันนี้นะครับในฐานะที่เป็นเพื่อนซี้กันเคยร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมา วันนี้อาจจะต้องเป็นศัตรูกันก็เป็นได้ที่ถามว่านายฮุนเซนทำไมต้องทำอย่างนี้ หลักการคิดง่ายๆของนายฮุนเซนตอนนี้คืออะไรก็ได้ที่เป็นพรรคพวกเครือญาติของกู กูไม่เอาคนนอกกูไม่เอาคนอย่างสไนดึกกูไม่เอาคนอย่างเตียบันแต่กูจะเอาญาติกูเข้าไปเป็นนายทหารเอาเข้าไปเป็นหูเป็นตานะครับมีอะไรก็คอยรายงานคอยรายงานคอยรายงานตลอดฉะนั้นนายฮุนเซนกำลังมองว่า ถ้าเกิดเอาพรรคพวกตัวเองเข้าไปนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วจะมั่นใจได้ว่าปากกระบอกปืนทุกกระบอกจะไม่หันพุ่งเข้ามาตัวที่นายฮุนเซนนั่นหมายถึงว่าฮุนเซนเขารู้แล้วว่าวันนี้นะครับเสถียรภาพอำนาจทางการเมืองเขาสั่นคลอน วันนี้นอกจากที่เขาจะต้องระแวงพรรคพวกเพื่อนพ้องสหายรบเขายังต้องระแวงเพื่อนเก่าๆเขาอีกหลายคนซึ่งแน่นอนครับคนที่จะโดนต่อไปและมีข่าวว่าจะโดนปลดด้วยนั่นก็คือพลเอกสไนดึกอาจจะเอาเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม คือพูดง่ายๆว่าฮุนเซนเขาไม่ไว้ใจอ่ะ เขาเริ่มไม่ไว้ใจแล้ววันนี้เขาถึงเอากองกำลังกองพันบาร์บีคิวเขาเนี่ยไปอยู่ตามแนวชายแดนเพื่อไปเป็นหูเป็นตา เขาไม่มั่นใจว่าเพื่อนเขาสไนดึกจะทำงานได้เขาไม่ไว้ใจและเขากลัวว่าถ้าเกิดยังขืนปล่อยให้สไนดึกเนี่ยมีอำนาจอยู่อย่างนี้แล้วสักวันหนึ่งถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาภายในกรุงพนมเปญสไนดึกก็จะสั่งเอาทหารจากแนวชายแดนเนี่ยถอนกำลังมาแล้วก็เอาเข้ามาเขาอาจจะมองไปถึงว่าร่วมมือกับเตียบันก็ได้ เพราะลูกชายเตียบันก็เป็นรัฐมนตรีกลาโหมซึ่งไม่ได้มีอำนาจอะไรคนที่มีอำนาจในตระกูลเตียบันตอนนี้มีอยู่หนึ่งเดียวคือผู้บัญชาการทหารเรือนั่นก็หมายความว่าเป็นหลานชายคนแรกหรือหลานชายคนโตของนายพลเอกเตียบัน นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้พลเอกเตียเซเฮฮาฮาเนี่ยก็มีตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยแล้วก็มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยแต่ก็เป็นตำแหน่งขาลอย นะครับเป็นตำแหน่งขาลอยซึ่งไม่ได้มีบทบาทอำนาจอะไรคือพูดง่ายๆว่าเป็นเบ้ของฮุนมาเน็ตซึ่งจริงๆแล้ว นะจริงๆแล้วในตัวของเตียบันเองเขาก็ไม่พอใจนะครับเพราะไม่พอใจเพราะว่าจู่ๆก็ไปปลดฟ้าผ่านะครับเปลี่ยนจากตัวพ่อเป็นตัวลูก เพราะถ้าเกิดว่าตัวพ่อเนี่ยถ้ายังอยู่ในตำแหน่งยังมีบารมีอยู่ จริงไหมครับถึงแม้ว่าในตำแหน่งนี้จะสั่งการอะไรไม่ได้แต่ว่านายเตียบันยังมีลูกน้องเก่าอยู่เต็มไปหมด นะครับแต่ถ้าในสั่งในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมนะครับมันก็อาจจะมีคนออกมา และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเตียบันเองเขาก็ไม่ใช่คนเด็กเพิ่งมาเกิดเด็กอายุ18หัดแดกเหล้าเมาแล้วซ่าแต่เขาเป็นขาเก่าอยู่ที่นั่นมานานเขาสนิทกับสนายดึกแม้กระทั่งไอ้เนี่ยพลโทอะไรเนี่ยที่คุมกำลังกองกำลังบาร์บีคิวเองเนี่ยเขาก็สนิทกันหมด สนิทกันหมดแต่ตอนนี้ฮุนเซนเขาก็รู้ข่าวเขาก็ไม่สบายใจไงเขาเลยอยากจะเอาญาติพี่ญาติน้องของเขาเนี่ยเข้ามาคุมกำลังแทนซึ่งตรงนี้คือจุดบอดเป็นจุดตายซึ่งคนพวกนี้เขาไม่ได้รู้เรื่องการทหารเลยเพียงแต่เอาเข้าไปมีอำนาจอยู่ตรงนั้นแล้วฮุนเซนสั่งอะไรไอ้พวกนี้ก็จะต้องทำตามฉะนั้นทุกอย่างมันจึงตกอยู่ที่ฮุนเซนคนเดียว แล้วเขมรก็จะถึงเวลาแล้วที่จะต้องอะไรฮะพบกับหายนะ เขมรจะพบกับหายนะเพราะนายฮุนเซนเป็นคนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขมรเป็นคนฆ่าล้างเพื่อนแล้ววันนี้ฮุนเซนกำลังฆ่าตัวเองตายด้วยวิธีคิดเก่าๆที่ฮุนเซนเขากำลังทำอยู่ การเลื่อนยศปลดย้ายนายทหารในระดับกองพันที่ฮุนเซนที่มีข่าวว่าฮุนเซนไปปรับยศ ไปปรับปลดเปลี่ยนอะไรพวกนี้30 กว่านายเนี่ยระดับกองพันเนี่ยนะครับหรือระดับผบ.พันเนี่ย นะไอ้ตรงเนี้ยผมว่ามันถ้ามันเป็นจริงนะมันก็ถือว่าสุ่มเสี่ยงต่อการที่นายฮุนเซนจะถูกก่อการรัฐประหาร นะครับต่อให้ ญาตินายฮุนเซนไปเป็นรองผู้บัญชาการทหารเรือไม่มีอำนาจ นะครับก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่รายงานกลับเข้ามาอย่างเดียวว่าตอนนี้กองทัพเรือทำอะไรบ้างวางแผนอะไรบ้างมีการวางยุทธศาสตร์ยุทธการของกองทัพเรือเขมรเป็นยังไงบ้างเขายังเก่งก็ได้แค่รายงานมาเท่านั้นแต่วิธีการก็คือหมายความว่าไอ้หลานชายพลเอกเตียบันก็คงจะไม่เรียกเข้าร่วมประชุมบ่อยๆประมาณนั้นนะครับอันนี้คือจุดตายของนายฮุนเซนอันนี้ก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังก็เท่านั้นเองนะครับ สุ่มเสี่ยงครับสุ่มเสี่ยงอย่างมากทหารนำตามแนวชายแดนก็ไม่มีใจจะรบแล้วนะครับวันนี้ก็รีวิวสินค้าขายของอย่างเดียวนะครับอีกหน่อยสักพักมาวางปืนทิ้งปืนถอดชุดได้วิ่งหนีกลับบ้าน ไปรับจ้างรีวิวสินค้านะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็น TikToker ดีกว่าสบายใจกว่าเยอะ แล้วทหารเขมรก็จะมีปัญหาเพราะว่าวันนี้ตามแนวชายแดนเนี่ยที่มีกำลังทหารขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเยอะๆเนี่ยเพราะว่าถูกกองกำลังบาร์บีคิวเนี่ยสั่งการให้ไปทำถามว่าความน้อยเนื้อต่ำใจในสนามรบตามแนวชายแดนพวกนี้เนี่ยทหารที่มันแต่งชุดสกปรกสกปรกแบบเนี้ยมันคิดไหมมันคิดนะครับ กูอยู่กันมานานอยู่ๆมึงมาสั่งกูสั่งนู่นสั่งนี่เพียงแค่ว่ามึงสวมชุดที่อะไรฮะเป็น VIP อารักขาฮุนเซนเท่านั้นเองแล้วมึงก็มาเป็นใหญ่ เชื่อผมนะครับยังไงเดี๋ยวมันก็แตกคอกัน ขนาดระดับเบอร์บิ๊กมันยังแตกคอกันแล้วเลยตอนนี้โอกาสที่นายฮุนเซนจะถูกรัฐประหารผมว่ามีสูง มีสูงครับหรือว่าการทำรัฐประหารครั้งนี้อาจจะเกิดขึ้นไปพร้อมๆกับการที่นายฮุนเซนระห่ำคือหมายความว่านายฮุนเซนสั่งเปิดศึกเลย พอเปิดเสร็จปุ๊บก็ยิงตันตุ้มตำตุ้มตำสักพักหนึ่งข้างในรัฐประหาร เพราะอย่าลืมนะครับวันนี้นายฮุนเซนทำพลาดนะไปเอากองกำลังอารักขาตัวเอง2 กองพันเนี่ยออกไปอยู่ตามแนวชายแดนหมดเลยแล้วข้างในมันก็หลงเหลงหลงเหลงเหลือไม่กี่สิบคนเท่านั้นเองแล้วถ้าเกิดสมมติมันเปิดศึกตรงปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาเมืองโต๊ดปราสาทตาควายเกิดมันเปิดศึกพร้อมๆกัน3ทางเนี่ยไอ้ข้างในนี่ไม่เหลืออะไรเลยนะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าทหารเรือว่างไง ทหารเรือว่างแล้วแม่งมีจรวดพอที่จะยิงเข้ามาถึงบ้านฮุนเซนได้พอจะมีจรวดยิงเข้ามาที่กรุงพนมเปญได้มันทำนะครับ มันทำนะแค่มันยึดบ้านฮุนเซนได้มันจับคนในครอบครัวฮุนเซนมาเป็นตัวประกันเนี่ยผมว่าตายหมดแล้วยังไงฮุนเซนก็ต้องถอยนะครับสู้ไม่ได้ วันนี้ฮุนเซนเขาเลยต้องเปลี่ยนกติกาใหม่ไงเอาญาติพี่น้องตัวเองไปอยู่แล้วก็รอเลยฮะรอขึ้น เดี๋ยวหลานชายคนโตของพลเอกเตียบันเดี๋ยวก็ได้เลื่อนยศมาเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหม เปิดอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับแล้วก็เอาหลานตัวเองแล้วเอาญาติตัวเองขึ้นไปเป็นผู้บัญชาการทหารเรือสั่งเป็นบ้างไม่เป็นบ้างไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้สั่งไว้เท่านั้นเองอันนี้คือความน่ากลัวของเขมรและผมบอกให้เลยนะครับถ้าแม่งเปิดศึกเมื่อไหร่ผมว่าศึกภายในเกิดขึ้นทันทีเขาจะตามมาหลอยหลังไอ้ฮุนเซนทันที วันนี้ทหารเขมรตามแนวชายแดนหลายจุดแล้วนะครับวันนี้หลายจุดแล้วนะฮะ มีการเลยครับรับจ้าง ทหารเขมรรับจ้างแล้วแต่ไม่ใช่รับจ้างฆ่าคนนะ รับจ้างรีวิวสินค้า ไปกันใหญ่แล้ว นะครับเนื่องจากว่าทหารเขมรเนี่ยตอนนี้ตามแนวชายแดนเนี่ยไม่มีจะกินแล้วนะครับ เคยได้รับเบี้ยเลี้ยงวันละ7 บาทตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่เหลือแล้วนะ บางพื้นที่ไม่มีเงินสนับสนุนค่าเบี้ยเลี้ยงวันละ7 บาทแล้วมีข่าวว่าเงินเดือนนี่อาจจะต้องตกเบิกด้วย มันมาถึงขั้นนี้แล้วอะเขมรน่ะ แต่ว่าคนในเขมรเขาไม่รู้ว่าทหารเขมรมันลำบากยังไงที่อยู่ในแนวชายแดน ต้องมารับจ้างรีวิวสินค้าแล้วแม่งก็มีพ่อค้าแม่ค้าหัวใสก็มารับจ้างมาบอกเฮ้ยรับจ้างรีวิวหน่อยมาอยากเอาเงินไหมไปถ่ายให้หน่อย แล้วก็มีคนกำกับมีคนจัดท่าจัดทางมีคนถือป้ายให้พูดเรียบร้อยเลย นะครับงานหนึ่งเนี่ยนะครับเห็นว่าค่าจ้าง150,000 เรียวหรือประมาณ 1,000 บาทในบ้านเราเนี่ย แล้วแม่งจ่ายกันทั้งกองร้อยเลย 1,000 บาทแบ่งกันทั้งกองร้อยคุณคิดเอากันแล้วกัน มันลำบากกันขนาดนี้ลำบากจนไม่มีข้าวจะกินไม่มีเงินจะใช้ต้องมารับจ้างหารีวิวและพ่อค้าแม่ค้าขายของในเขมรแม่งก็หัวใสชิบหายเลยจ้างไอ้พวกนี้มารีวิวสินค้า พอรีวิวสินค้าเสร็จสุดท้ายมันลงด้วยประโยคว่า เงินทุกบาทสนับสนุนกองทัพเขมรตามแนวชายแดนไอ้คนเขมรที่มันมีตังค์พอจะกินจะใช้ได้มันก็ซื้อไงโอ้โหมันไปกันขนาดนี้แล้วพี่น้องคิดดูเอาเลยฮะ แล้วอย่างนี้ไม่อย่างนี้ต่อให้มันมีอาวุธดีๆยังไงเนี่ยมันผมว่ามันก็ใช้ไม่เป็นหรอกและอย่างหนึ่งขวัญและกำลังใจมันก็ไม่มี นี่มันยากจนไม่มีกินขนาดนี้แต่ในขณะเดียวกันนี่นะครับในเขมรเองเนี่ยในบ้านของไอ้ฮุนเซนอันมีกินมีใช้มีเก็บมีจ่าย บ้านเปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืนเปิดไฟทั้งวันทั้งคืนมีสระน้ำกินหรูอยู่สบายอาหารดีดนตรีไพเราะแต่กับทหารเขมรที่อยู่ตามแนวชายแดนก็ต้องหาแดกเองไปขอทานวันนี้ก็ไม่มีแล้วไม่มีใครเขาจะให้ นะครับจนกระทั่งเกิดปรากฏการณ์รับจ้างรีวิวสินค้าในสนามรบคุณคิดเอาอะ <laughs> มันก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะมิติใหม่แห่งวงการ ถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยผมบอกตรงๆเลยนะ โอกาสที่เขมรจะมารบกับเราเนี่ยแทบไม่มีมันอยากจะทิ้งปืนหมดแล้วโฆษณาทั้งหมด6 ชิ้น คือมึงต้องโฆษณา6 รายการน่ะมึงถึงจะได้ 150,000 เลี้ยวอ่ะนะครับก็คือประมาณ1,000 กว่าบาทอ่ะ มึงต้องเหนื่อยแต่ว่ามันเหนื่อยยังไงมันก็สบายกว่าไปนั่งถือปืนอยู่ในหลุมหลบภัยอยู่ในหลุมบังเกอร์ยืนถือซองกาแฟดีกว่าแม่งถือไปถือมาพูดไม่กี่คำกูได้ตังค์ไล่เหี้ย160,000 150,000เห็นไหมครับแล้ววันนี้ทหารเขมรที่ไหนมันจะมีกำลังใจจะไปรบกับผมถามเนี่ย กฎกติการะเบียบวินัยทหารแม่งก็ไม่มีใครจ้างทำที่อะไรกูทำแม่งหมดตอนนี้ใครจ้างไปล่าหมาแม่งก็ไปตอนนี้เอาผมพูดตรงๆนะครับใครอยากโฆษณาสินค้าตามแนวชายแดนก็แวะไปหากองทัพเขมรนะแม่งถ้าคนไทยไปจ้างมารีวิวตอนนี้มันรับเลยมันมองเราเป็นพ่อเลยทีนี้เพราะเงินบาทมันสูงอะสูงกว่าเงินเรียวมันอะเราจ้างแม่ง1,000เนี่ยโอ้โหมันทำตายเลยอะจริงไหมมีของเยอะๆจ้างแม่งรีวิวสัก10 รายการให้แม่ง 2,000 เนี่ยโอ้ยแม่งขยันแล้วแม่งยังถามเลยพี่หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอมีมาบอกผมอีกนะ จริงไหมเนี่ยคือกำลังพลหลักๆที่เอาไว้ปกป้องอธิปไตยเขมรนะ วางปืนกันหมดแล้ว เจอผลิตภัณฑ์สินค้าก็ไปทีพากันรวยเลยทีนี้เขมรที่สะใจดีใจกันใหญ่เลยแล้วเรื่องนี้เนี่ยฮุนเซนฮุนมาเน็ตมันรู้ไหมเนี่ยว่าลูกน้องมึงไม่มีจะกินเนี่ย จริงไหมครับแล้วที่ไอ้ที่มีกินเนี่ยที่ได้ตังค์มาเนี่ยไม่ได้ไปซื้อของต้องเข้าเมืองอีก เข้าเมืองไปอย่างน้อยก็ต้องมีแล้ว50 โล100 โลค่าน้ำมันอีกเท่าไหร่อะแล้วยิ่งน้ำมันตอนนี้แม่งไม่มีคือมึงกำเงินอยู่ในสนามรบแม่งก็ไม่มีประโยชน์อะจริงป่ะ มึงจะไปซื้ออะไรกินยกเว้นว่ามึงจะเดินมาฝากทหารไทยซื้อพี่ผมฝากซื้อหน่อยพี่ <laughs> นะครับใคร FC คนไหนอยากจะมีสินค้าอยากจะไปรีวิวก็บอกผมนะเดี๋ยวผมติดต่อให้ทหารเขมรวันนี้ไม่มีแล้วเสียงไม่มีแล้วเขมรเราคือเพื่อนกันถ้ารับจ้างกันถ้าเกิดจ้างมันรีวิวเนี่ยมันคือเพื่อน